มันจัง
เอาพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีอีกรอบครับผม
เอา
สิมาตามเลขบ่น่าลงทุนคลิปที่สองเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องไปบ่เบิ่งนี่ก็เสียดายเด้อพี่น้องเด้อ เลขบ่น่าลงทุนแม่นเด้เนาะพ่อเนาะ เลขบ่น่าลงทุนแม่นเลขถ้าเหมือนมันจะคู่นี่ นับมันคืออยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 18ตัว
18บ่
18ตัวมันคือยัง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอามาลงสอง
20
20บ่
20อันนี้ก็20 40ตัวนี่
โอ้ไปกลับพร้อมแม่นบ่
แม่นกลับพร้อมเลยกลับพร้อมเลย
ทั้งหมด40ตัว
แม่น
เลขบ่น่าลงทุน
แต่ว่าล้างมาได้
บ่เป็นหยังเพราะว่า
สูตรนี้มันจะล้างมาล้างดูนี่
โอ้เพราะว่านี้มันเป็นสูตรบนเนาะ
แม่น
สูตรบน
บน
ปีหนึงนี่ปีหนึงหลุดพลาดจักงวดพ่อ
ตั้งแต่ปีใหม่มาตัวนี้ผิดงวดหนึ่ง
ผิดงวดหนึงแล้ว
ตัวนี้ผิดงวดหนึ่ง
โอ้ผิดอันสูตรละงวด
แม่น
งวดละสูตร
เออก็คือว่าโอเค
คือว่ามันหลายเนาะก็ถือว่าโอเคอยู่ ถือว่าเจ๋งอยู่เลข
คือไปได้เก้างวดงวดที่10ผิดว่าเป็นหยังแต่ว่าจะผิดงวดนี้งวดนี้เขางวดนี้ผิดอันนี้ก็บ่เอา
คือบ่ผ่าน
เออ
คือบ่ผ่าน
เออว่าผ่าน
งวดเขางวดหลุด
เออ
งวดอยู่16เอาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเลขบ่น่าลงทุนเด้อ16 กรกฎาคม 2567ดับบน เอ้าดับบนพ่อเขียนหยังคือเขียน7
เจ็ดตัวมันดับเจ็ดเนาะ
โอ้7กระดับ
เจ็ดก็ดับดับล้างพร้อมเลย
7กระดับบนแม่นบ่
ไปกลับเนี่ย19ตัว
ดับบน7
19ตัว
โอ้ดับอันนี้ดับบน7ได้อพี่น้อง
03 03 6 3
พี่น้องเบิ่งเอาเฮ็ดเอาไปเฮ็ดคลิปย้อนหลังมึงเด้อ
3 4 5 6
พ่อเพิ่นบ่แพงสูตรเพิ่นให้พร้อม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 6 9 2 5 8 1 4 7 0 6 9 5
โอ้ร่มดีไว้อยู่กลางป่ากลางดงก็เลย
1 7 3 9 5 1 7 <laughs> เอา จบ <laughs> ไล่ง่ายๆมันไล่ง่ายเลยไล่เฉพาะไอ้
มี3 บวก 6 3 บวก 3สิเนาะพ่อเนาะ
แมน
สูตรบวก
คือเขาตั้งหลักสิบไว้
ครับ
ตั้งหลักสิบไว้ไล่ลงมาเลย คือว่ามันออก3นี่เขาตั้ง4 3นี่เขาตั้ง4ลงมาเลย จนมาหอดตัวร่องตัวนี้ ก่อนจากหอดตัวนี้มันเป็นเก้าปะเก้าแล้วก็ศูนย์ปะ แล้วก็เอา3มาบวกเอา6มาบวก
ครับ
3บวก3กับ6 6บวก3กับ9 9บวก3กับ12 2บวก3ก็เป็น5 5บวก3ก็ เป็น8 8บวก3เป็น1ลงไปนี่แหละ
ครับเอา
ไล่ง่ายๆดิ
พ่อกับบรรยายให้ พี่น้องเฮาก็สิเข้าใจเนาะเอาที่แน่ๆคือบนนี่ดับเจ็ดแม่นบ่พ่อ
แม่น
ดับหน่วยให้ดับ10พ่อ ดับทั้งหน่วยทั้ง10บ่
ทั้งหมดเลย
เจ็ดนี่
แม่น
เอาบนดับเจ็ดดับทั้งบนเอ้ยดับทั้งหน่วยทั้ง10เด้อพี่น้องเจ็ดงวดนี้ งวดนี้งวดใดแล้วท่านน่ะเบิ่งวันที่พ่อเพิ่นก็เขียนวันที่ให้เบิ่งอยู่ FC โทรมาถามหลายพ่อเขียนไว้นำแน่ว่าบนตัวนี้ พอ FC โทรมาถามหลายโพดว่าบนหรือล่างอะนะ
บน
งวดที่ผ่านมาน่ะ บนเด้อพี่น้องเด้อเลขไม่น่าลงทุนบน
ตัดบนเอา
เอา พ่อเขียนดับเอาดับกระดับน้ำ
<laughs> ตัดบนเอา
เอาพี่น้อง
<laughs> 22
แคปหน้าจอเด้อเลขไม่น่าลงทุนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไว้กู
ส่วนเจ็ดนั่นดับบนทั้ง10ทั้งหน่วยเด้อพี่น้องเจ็ดนี่ เจ็ดนี่ดับบนทั้ง10ทั้งหน่วยเด้อ อันนี้ดับบนอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
แม่น
ดับบนอย่างเดียว ที่มี
19
19 25 31 47
53
53 69 75 81 97
69 75 81 97 02
สูตรสองนี่คือ61 29 32 45 58 61 74 74ตรงกันตัวเดียวกันตัวไปกลับเลยตัวนี้
ตัวหนึ่งสี่แกตัวหนึ่งแกสี่ตัวนี้ 16ตัวนี้61
จ้ะ แล้วก็
87
87 90พี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
90
ก่อนเขาสิลงทุน เอาไปเทียบ
เฮ็ดเอาได้เฮ็ดเอาได้ FC เฮ็ดเอาได้
เนี่ย เฮ็ดเอาก็ได้
เฮ็ดเอาได้เรียกออกมาเฮ็ดได้เลย ตั้งไว้เฮ็ดได้เลย
ตั้งหลักหน่วยกับหลักสิบเนาะหลักสิบกับหลักหน่วย
แมน แมนแล้วก็ไล่ลงไป
แล้วก็ไล่ไปเลย บวกหกบวกสามนี่
ก็ว่าเลขสำนักอื่นมาโอ้ย47เขาเจ้าคือมาแห้งแล้ว บ่ใช่แล้วเขาเจ้าได้ถือก็ กะเบาๆได้
บ่ได้
<laughs> เบาได้
เออกับเบิ้งนี่เห็นบ่ของเก่าเนาะพ่อเนาะ นี่ของเก่ามันก็มีไหม ของเก่าก็มีให้เบิ่งอยู่นี่
บ่โดนเนี่ยสูตรนี้โดนนี่บ่แม่นบ่โดนเนี่ย
อืม
ตั้งแต่จำความได้ บ่ได้แต่พอเราเล่นเนาะ
บาดนี้เอา <coughs> บาดนี้เอามาเทียบใส่กับเลขที่พ่อให้มันสิมีตัวตรงบ่ อยู่ไสล่ะฮะ ตัวที่พ่อให้มันสิตรงกันบ่ ให้เบิ่งใส่กันบาดนี้ เทียบใส่กันเบิ่ง อันนี้คือเลขบ่น่าลงทุนนี่ เลขบ่น่าลงทุน เอามาไล่ใส่กันเบิ่ง80โอ้ย28 29มีบ่พ่อ อยู่ในเลขดับนี่มีบ่นี่
มีแต่25
เออมีแต่สองเออนี่ได้29มีอยู่บน นี่
92 เออ29
29ติดนี่
เออ ตัดก็เอาทิมไป <laughs> เออ
29
คือตัวนี้มันมาจากสูตร
อันนี้บนมี29เนาะพ่อเนาะบนมี29
คือมันมาแปลกๆก็
นี่
กันไว้ซื่อ
เพราะว่า
มัน
ตัวพ่อตัวเน้น28อยู่แล้ว
มีอยู่ เออมี28
เพราะว่ามันส้นกับอัน เลขดับเฮาก็เบาๆไว้เนาะพ่อเนาะ
เออก็คือ
เออ
ตัดงวดที่แล้วเหรอไอ้ 29เนี่ย
เออ 29
เออ
นั่นน่ะคืองวดที่แล้วพ่อตัด29เนาะ บาดนี้หลักศูนย์ หลักศูนย์นี่มันมีอันนี้มันเป็น
90
90อันนี้09
เก้า
นี่มันมาตรงกันอยู่สองคู่ที่พ่อนี่
ก็ตัดออก
อืม
มันจะอยู่08กับ 07เลย
อืม โอ้แสดงว่ามันจิเหลียตานี่08 06 07นี่
คือเดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่งกันเดี๋ยวจะบ่เข้าใจ
ครับ
เอาใส่แล้ว
อันไหนครับ
ไอ้ชุดนะ0 4 5
ตัวไหนครับตัวนี้บอก
เออแม่น0 4 5 8 9 1 2 3
อันนี้
6 7
โอเคข้างบนพี่
เออ นี่คือจับออกจากสูตรนี่
เออ จับจากสูตรนี้
เออแม่น
มันก็เลย
เออมันก็
มี 29 28
เลยเป็น29เอออันนี้จับใส่นี่ที่ดอกนี่
โอ้พ่อเขียนตีลังกา
เออแต่ตามที่จริงแล้วมัน
เออบ่แม่นถึก
จะมาจังซี่เลขมันจะมาจังซี่
บ่เป็นหยังเพราะว่าอยู่ในสูตรของมันอยู่
เออ
โอ้
จับใส่สูตรที่ดอก
เอออยู่ในสูตรของมัน เฉพาะบนเด้อพี่น้องนี่ ดับบน
ตัวใดบ่มาก็เอาทิมก็คือ
อืม
มันจะมีอยู่3คู่นี่แหละเลข อันนี้ตัวเดียว
บาดนี้07นี่07มันตรงกับเลขดับหลัก10หลักหน่วยได้ดับ 7ครับ
ว่า กระตัดทิม
กระตัดทิม
มันก็เหลือ0กับ6
แมนก็เหลือ 08 06
8 กับ6 คือ07มันลงไปจังซี่นะ คือจับไปจังซี่ก่อน
มัน อยู่ในสูตรของมันก็ยาพอบ่เป็นหยังปล่อยไป เพราะว่าบางเที่ยนี่มันก็มาได้
ว่า มันจะมาได้อยู่
เทียบใส่กันเบิ่ง
คือมันจะคนละแถวในเหล็กคนละแถว
ครับเลขคนละแถว
เหล็กคนละแถว คือจับใส่ไว้ซื่อ
แสดงว่านี่แถวนี้มันสิบ่ใครมากันเห็นบ่พ่อ09นี่ตัดออกไปโลดแล้วนี่
ตัดได้
0 09นี่ตัดไปเลยนี่
ก็คือ 29จับใส่หนีซื่อคือมันมี28กับ29อยู่ต่อกันคือ 7คือ 78กับ79มันจับ 87
นี่ 09นี่ เพราะว่าครับ ครับเพราะว่ามันมาตรงกันกับอันเลขดับ9009นี่90นี่ตัดไปเลยนี่ ไปข้างขี้เหลียหน่อยคู่ตรงนี้90 29นี่ห้างขี้เหลียหน่อยดิเพราะว่านะ
คือจับอย่างมันจะมีอยู่3คู่นี่3คู่นี่
ครับเหลียบ่หลายคู่เลข
อย่างนี้อยู่
แต่ว่าเฮาก็บ่เอาไว้จังซี่ล่ะ PFC เพิ่นมักเนาะพ่อเนาะ เพียเพิ่นมักเพียเพิ่นชอบ
คือมา
เพิ่นก็ได้
มันจะจับออกอันนี้มันแหวงคือมีดมันจับออกจากสูตรนี้ซื่อ
ครับแม่นครับ
นี่คือสูตรตัวจับเอาอีหลี อันนี้คือสูตรเด่นแล้วก็มาจับคู่
เอา
กับมัน จะได้ล่ะ
อันนี้คือ
มันบ่หัวใจเจ้าคนเนาะ
ครับแม่น
คำนวณไปซื่อๆเนาะ
ครับเอา
เขาหมุนตะลุยตะลุยมันจะไปถึงได้จังไดบัดนี้
แม่น มันบ่มี เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้ออันนี้คือพ่อปล่อยตัวงวดนี่พี่น้องแคปหน้าจอเอานี่ บาดนี้นี่แหละที่ FC ต้องการถามหานี่เนี่ย แคปหน้าจอนะครับเด้อ
นี่แหละชี้ตัวชี้ตัวอยู่หั่น
เอา FC ก็แคปหน้าจอแล้ว
เฮ็ดเอาได้
แม่น
ก็พิษอย่างละ
พ่อเพิ่นบ่แพงสูตรเฮ็ดเอาได้
อย่างละอันนี่ อย่างละอันพิษอย่างละอัน
บวก6กับบวก3เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
ปังๆเองว่านี่
ขอให้เข้าขอให้แตก เนาะพ่อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม